คุยกับพี่เก่งพี่จอยคลิปนี้นะครับ พี่เก่งก็มีเรื่องมา แนะนำแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การถูกผูกมัด ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้ บางครั้งเนี่ยการเติบโตของเราในชุมชนบางชุมชน หรือว่าในบางหมู่บ้าน ในบางสังคม หรือว่าในสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยถูก จำกัดไว้ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะ ทำได้มากกว่านั้น เก่งได้มากกว่านั้นนะครับ แต่เราไม่รู้นะครับ เราก็เลย หยุด หรือ ไม่ไปต่อ เรื่องนี้นะครับก็เปรียบได้เสมือนกับ เวลาที่ควานช้างเนี่ยเขาได้ลูกช้างมาใหม่เนี่ย เขาก็จะผูกเอาไว้กับ หลัก ซึ่งตอกไม้ไว้ก็คือไม่ลึกมาก เป็นหลักเล็กๆนะครับ ช้างเนี่ยตอนที่มันอายุน้อยๆเนี่ยนะครับ มันก็มีเรี่ยวแรงที่ไม่มาก ผูกไว้กับตอไม้เล็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอเดินไปแล้วมันติดเนี่ย มันก็จะหยุดละ เพราะว่ามันจะรู้ว่าตัวมันเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้ว เพราะว่า มันติดกับตอไม้หรือว่าติดกับหลักที่ ถูกฝังดินไว้นะครับ เมื่อมันโตขึ้นนะครับ มันก็ยังคิด เสมอเลยว่า ตัวมันเนี่ย ไม่สามารถจะเดินออกจาก แนวเขต หรือเชือกที่ถูกผูกไว้กับหลักได้ ทั้งๆที่ตัวมันเองเนี่ยโตขึ้น จนเป็นหนุ่มสาวแล้วเนี่ยมีพละกำลังแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์อะไรมากมาย ที่ อยากจะไปข้างนอก แต่พอเดินออกมานิดเดียวนะครับพอเชือกตึงแล้วก็ มี ความรู้สึกว่าถูกหลักเนี่ยดึงไว้ ก็จะไม่ไปต่อแล้ว เพราะรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ คนเราก็เหมือนกันนะครับ ถ้า บางครั้งเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยถูกผูกมัดด้วยคำพูดบางอย่างของ คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อน เราได้ยินแต่คำว่า ทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เรามันจน เรามันเป็นคนที่ ฐานะไม่ดีหรืออะไรแบบนี้นะครับ คำพูดพวกนี้มันก็เหมือนหลัก ที่ปักลงไปในใจของเรา เหมือนกับช้างที่เขาเรียกว่า โดนหลักอันเล็กนิดเดียวนะครับ ผูกไว้ แต่พอโตขึ้นแล้วเนี่ยจริงๆใช้แรงนิดเดียวก็สามารถดึงหลักหรือถอนหลักอันนั้นน่ะ ออกมาได้แล้ว แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าไอ้หลักนั้นน่ะ มันปักอยู่ในใจนะครับ มันปักอยู่ในใจ มันฝังอยู่ในใจ มันเลยไม่สามารถที่จะถอนหลักอันนั้นออกมาได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราเป็นคนนะเราต้อง พิจารณาและแยกแยะดูว่า สิ่งที่เราจะทำเราจะไปต่อ ถ้าเราหาความรู้ที่มากพอ เรียนรู้จากคนที่ เขาเคยทำในสิ่งที่เรากำลังจะไปทำเนี่ยยังไงก็สำเร็จนะครับ ก็พี่เก่งก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลัง ก้าวข้ามผ่านใจของตัวเองกับ คำพูด ของคนรอบข้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยเราเองก็อาจจะต้อง ทำเป็นไม่ได้ยินบ้างแล้วก็ไปต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่เก่งก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับตัวเองไปสู่ในทาง ของความสำเร็จนะครับคลิปนี้ลำลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ